เคี้ยวไม่ไหว
อร่อย
เอออร่อยเอากินเอา
ใส่ยังไม่หมด
นะ
เอาลง
น้ำสัก
มา
หม้อต้มนั้นไม่ได้อุ่น
ครับผมหน้า
พอใส่ กะเพรา
น่ะ
ปิดไฟ
หน้าเห็นไหม
ดีอย่างนี้
นี่อืม
เมื่อกี้บอกเค็มผัดกะเพราแน่นอน
ตับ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 
อืม
อืม
เป็นไรอ่ะดูนี้
อร่อยของแซ่บ พร้อมแล้วลุงพร้อมแล้ว
อืม
ลุงพร้อมแล้ว
ของเอาแต่มอไซค์มาไปไป
อืม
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 ว้าว ว้าว
ผัดไก่ เฮ้ย
อืมอร่อย ฟังเสียงเขา นี่มันอร่อยตรงนี้แหละ
อืม คลุกสักหน่อยมันถึงจะอร่อย
หกโมงก็แล้วยังไม่อาบน้ำเลยพอเลย
อ่า
โทรศัพท์มาชาร์จ
เอาใหม่
น้ำมันหอย
ใส่เข้าไป นี่
ซอสฝาเขียว
อืมซอสฝาเขียวนี่
เยอะ
อืม
ถ้าไม่ดูก็ไปอาบน้ำ
นี่
อืม
ใส่เยอะอร่อยเยอะอีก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 หน่อยนึงหน่อยนึงของอือ
อีกหน่อยไหนวะอ้าอ้าว
ของของแซ่บ
อยู่ที่แกโรบอกตำนะ
ปรุงรสแล้วก็เหลือ
อื ม
พอนะ
เอาใช่ไหม
อ่ะมาชิม
เออ มาชิมสิ
อ่าชิมดู
อืม
<laughs> เจอไหมปะ
เอา
ว่ายาอะไรแกไม่หมด
ยาแล้วก็ไม่กินข้าวกินเสร็จกินยาไง
มา
โอ้กลิ่นเค็มแล้ว
อืม
อืม
โอ้ยังไม่ทันอะไรเลย
อืมยังไม่ชิมเลย
ไม่ได้เค็มกลิ่นเค็ม
บอกกินเค็มแล้ว
แม่ทำไม่เป็น
เค็มขึ้นจมูก
น้ำมันหอย ยังไม่ได้ใส่เลยเพิ่งจะใส่ไปหน่อยเดียวนะ
อร่อยพอใส่
น่า
กะเพรา
น่ะ
ปิดไฟ
น่าเห็นไหม
ดีอย่างนี้
นี่อืม
เมื่อกี้บอกเค็ม
ใจเย็นใจเย็น
สร้างผสม
นี่สร้างผสมด้วยไป
นี่ กะเพรา
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
เดี๋ยว
แต่คือกันได้เผ็ดอยู่เด้แต่ว่าแซ่บ
เผ็ดไหม
เด็ด
เผ็ดไหมเผ็ด
อืม อืม
นี่
เด็ดเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
อ่าหอม
อืม
ตั้งเสร็จพิธี
อื
อื
ม
มกะเพรา หอมแล้ว
หอมละ
อาบน้ำกินข้าว
อ่าโอเคครับเสร็จเรียบร้อย
โอเคโอเค มื้อนี้ มีอีกอย่างหนึ่งผัดกะเพรา
นี่ กับข้าวเสร็จแล้วก็ นี่นะครับผมอยู่
ข้าวพร้อมแล้ว
อยู่บ้าน พ่อกับแม่ พ่อแม่ลุงพีครับ
ต้มป้าจะเคี้ยวได้ไหมป้า
นี่ป้าลุงเป็นไงด่า
ไม่ไหวไม่เอาเคี้ยวไม่ไหว
อร่อย
เอออร่อยเอากินเอา
แต่ยังไม่หมด
นะ
เอาลง
น้ำสัก
มา
หม้อต้มนั้นไม่ได้อุ่น
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่รู้เขาอุ่นหรือยังวะเนี่ย
ตับไก่